เบื้องหลังซีรีส์เพียงเธอในตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นช็อตทองคำที่แฟนๆต่างเฝ้ารอ ไม่ใช่เพราะเนื้อเรื่องเข้มข้น แต่เพราะความละมุนละไมที่แอบแทรก อยู่ในทุกวินาทีของคลิปซ้อมคิว ที่ดูแล้วเหมือนหลุดมา จากละครรักโรแมนติกฉบับเรียลไทม์ในฉากนั้นพี่หลิงนอนป่วยอยู่บนเตียง ขณะทีมกำลังซักซ้อมฉากอารมณ์กันอยู่ จู่ๆน้องออมก็พุ่งตัวเข้ากอดพี่หลิงแบบไม่ให้ตั้งตัว ท่าทางเหมือนจะเล่น แต่กลับละมุนจนคนดูเกือบลืมหายใจ ส่วนพี่นายผู้กำกับของเรื่อง ซึ่งอยู่ตรงกลางพอดี ก็กลายเป็นคนกลาง ที่ตกกระไดพลอยโจรไปโดยปริยาย ท่ามกลางบรรยากาศชุลมุนปนขำ ทีมงานคนหนึ่งอุทานขึ้นมาว่า แล้วดูพี่นายอยู่กึ่งกลาง ทำเอาพี่หลิงหันไปถามเสียงใสๆว่ายังไงต่อ แล้วจู่ๆพี่นายก็รับบทพระเอกเฉพาะกิจ หันไปแตะไหล่พี่หลิงเบาๆ แล้วหันกลับไปพูดกับน้องออมว่า ขอโทษนะนี่ของฉันเธอเป็นใคร คำตอบของน้องออมมาแบบไม่ต้องคิด ฉันเป็นเมียหลวง จบประโยคนั้นพี่หลิงถึงกับยิ้มจนตาปิด กระดิกขาดิกดิกเหมือนมีเพลงรักล่องลอยอยู่ในใจ แววตาที่เปล่งประกายกับท่าทาง ที่ห้ามความสุขไว้ไม่อยู่มันบอกได้หมดว่า เจ้าตัวดีใจจนแทบจะตั้งขบวนแห่แล้ว ใช่ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มีเมียหลวง ของตัวเองอย่างเป็นทางการ ต่อหน้าผู้กำกับทีมงานและจักรวาล เพียงพอที่จะทำให้คนที่มักพูดกับนักข่าวว่า I love my job ยิ้มออกมาจากใจแบบไม่ต้องซ้อมเลยจริงๆ และถ้าใครยังสงสัยว่า ใครคือคนที่มีความสุขที่สุดในคลิปนี้ คำตอบก็คงไม่พ้นพี่หลิง หญิงสาวที่ไม่ได้แค่รักงาน แต่กำลังรักคนข้างๆอย่างไม่มีเงื่อนไข
อุ้ยแล้วดูพี่นายอยู่กั้นกลาง
ไม่ต้องบล็อกกับแข่งพี่นาว
แค่นี้ก่อนนะ ขอโทษนะนี่เป็น เธอเป็นใคร เธอเป็นเมียหลวงเอ้ยฉันเป็นเมียน้อยเอา ไม่เลือกเลยเธออะ